เวียดนามจะแซงไทยกี่โมงครับรูปบนจอนี่คือทะเลสาบหวานเกียมครับน้องเออที่ฮานอยพี่เคยไปเที่ยวที่นี่ด้วยครับแรงบันดาลใจที่จะทำให้คุยเรื่องเวียดนามจะแซงไทยกี่โมงเนี่ยคือว่ามันเกิดจากเพจ Trick of the Trade ครับน้องของพี่ปิ๊กทศภาคครับพี่ปิ๊กเนี่ยเขาโพสต์โพสต์หนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องไทยกับเวียดนามครับเมื่อวานนี้มันมีกลุ่มอินฟูเนี่ยไปเยี่ยมชมคฤหาสน์ครับของเจ้าของบริษัทเมกาวีแคร์ชื่อคุณคิริตครับน้องเออแล้วมีการเสวนารายคนครับแล้วพี่ปิ๊กเขาก็บอกว่ามีน้องคนหนึ่งที่ไปเยี่ยมคฤหาสน์ของคุณคิริตครับแล้วคุณคิริตสอนเขาครับเออเกี่ยวกับความขยันของคนเวียดนามครับน้องที่แตกต่างกับคนไทยอย่างสิ้นเชิงเลยครับคุณคิริตบอกว่าเวียดนามเนี่ยกำลังกระแซงเราครับเพราะคนเวียดนามเนี่ยอยากทำงานครับในขณะที่คนไทยเนี่ยอยากสบายครับต้องอ่าน คำถามคือว่าประโยคที่เขากล่าวเนี่ยมันเป็นจริงแค่ไหนครับก็คือแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนเลยครับเออว่าเราเนี่ยเคยสัมผัสคนเวียดนามหรือเปล่าครับต้องเล่าให้ฟังครับว่าพี่เนี่ยเคยไปเออไปทำงานที่เวียดนามมาด้วยครับ พี่เคยไปฮานอยเออโกเดาแล้วก็โฮจิมินห์พวกนี้ครับประมาณเก้าปีที่แล้วครับน้อง สมัยก่อนตอนนั้นเนี่ย เซเว่นอีเลฟเว่นเออสาขาแรกเนี่ยเพิ่งเกิดในเวียดนามครับน้องอันพี่ปิ๊กเขาก็บอกว่าสิ่งที่น่าสนใจคือว่าตอนนี้เนี่ยคนเวียดนามเนี่ยมองคนไทยว่ายังไงครับเออในเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเวียดนามเนี่ยเป็นพวกเออด้อยพัฒนาครับเมื่อเทียบกับไทยครับ พี่ปิ๊กเขาก็เลยลองถาม ChatGPT ครับดองแล้วใช้ฟังก์ชัน Deep Research ครับผลออกมาคือว่าหน้าสื่อและช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเช่นเออพวก บี บี ซี News พวกนี้ครับเออหรือสำนักข่าวของเวียดนามครับ เขาก็เออพูดถึงความคิดเห็นของชาวเวียดนามครับเออว่าเขาวิจารณ์ประเทศไทยว่าอะไรครับ เออมาดูกันครับข้อแรกคือว่าในช่วงปีที่ผ่านมาครับ เออเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วมาถึงตอนนี้ หนึ่งปีพอดี ในสื่อออนไลน์เวียดนามเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือนักวิเคราะห์สื่อท้องถิ่นอะไรพวกนี้ครับเออหรืออินฟลูครับ เออมักจะเอาสองประเทศนี้มาเทียบกันครับเออไทยกับเวียดนามครับ ว่าใครเหนือกว่าครับในแต่ละด้านครับ เขาเทียบเรื่องไหนบ้างครับมีเรื่องกีฬาครับวัฒนธรรมการท่องเที่ยวไปจนถึงเศรษฐกิจเลยครับ เออแล้วไทยหรือเวียดนามเหนือกว่าหรือตามหลังในเรื่องไหนครับน้อง ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าไทยถูกมองว่าเป็นคู่แข่ง เออเชิงสัญลักษณ์ครับที่เวียดนามต้องเอาชนะครับ มันมีคำกล่าวที่ว่าต้องชนะไทยให้ได้ก่อนครับเออเป็นคำพูดติดปากของแฟนฟุตบอลเวียดนามในอดีตครับสมัยที่ปิยพงษ์ผิวอ่อนเนี่ยเป็นนักเตะทีมชาติไทยครับน้องเมื่อสามสิบปีก่อนครับตอนนั้นไทยเก่งชิบหายครับตอนนั้นเวียดนามสู้ไทยไม่ได้เลยครับแล้วตอนนี้เป็นไงครับ <laughs> คำกล่าวเนี่ยสะท้อนครับว่าเออไทยเคยถูกมองเป็นมาตรฐานที่เวียดนามเนี่ยอยากจะไปให้ถึงครับเพราะตอนนั้นเขาด้อยกว่าเราเยอะครับน้องอั๋น แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยความมั่นใจของคนเวียดนามก็เพิ่มขึ้นมาเออจากสามสิบปีที่แล้วเยอะมากครับเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะจะแซงประเทศไทยในไม่ช้านี้ครับน้องข้อสามเนี่ยชาวเวียดนามมองว่าเออเศรษฐกิจไทยเนี่ยที่เคยนำหน้าเวียดนามมากเนี่ย เช่นสามสิบปีก่อนเนี่ยไทยส่งออกข้าวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเลยครับ เวียดนามอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับแต่ตอนเนี่ยเวียดนามเนี่ยส่งออกข้าวแซงไทยไปนานแล้วนะครับมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ไงครับ คนเวียดนามก็มองว่าเอ้ยตอนนี้เวียดนามกำลังแซงจี้ตูดไทยครับกำลังจะแซงในอนาคตอันใกล้ครับเพราะเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยเมื่อปีก่อนเนี่ยโต จี ดี พี โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าครับเออซึ่งมากกว่าไทยเยอะนะครับหันกลับมาที่ไทยเนี่ยไทย จี ดี พี โตแค่ สองจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับต่างกัน สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าครับน้องเออมันเป็นเกินกี่ล้านล้านบาทครับเออแล้วมันทำให้สื่อเวียดนามบางที่เนี่ยถึงกับพาดหัวข่าวในเชิงเปรียบเทียบครับเออว่าจากฟุตบอลถึงเศรษฐกิจเออเวียดนามกำลังพุ่งแซงไทยครับมาถึงข้อสี่ครับก็บอกว่าไทยเนี่ยมีโครงสร้างเศรษฐกิจหลากหลายกว่าครับเช่นอุตสาหกรรมรถยนต์อย่างนี้ครับไทยได้เป็นศูนย์กลางการส่งออกรถสันดาปครับ เอ่อมี Honda เนี่ยมาเปิดโรงงานไทยครับ เอ่อ Honda Toyota ครับในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมา เอ่อรวมถึงส่งการส่งออกสินค้าเกษตรอาหารหรือว่าเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยไทยก็เคยยืนหนึ่งมาก่อนครับและการแพทย์ เออเป็นจุดแข็งของเราเออที่โครงสร้างพื้นฐานแข็งแกร่งครับน้องเออมีรถไฟฟ้าเออ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ครับ เออมีถนนเออที่ดีครับมีสะพานครับน้อง เออไปถึง ในชนบทเลย เออแต่ตอนนี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยเริ่มไล่ขึ้นมาครับเพราะเวียดนามกำลังสร้างรถไฟฟ้าครับ เออก็ค่อยๆสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยตามไทยขึ้นมาทีละนิดครับ เออแต่ว่า จากความยิ่งใหญ่ของไทยในอดีตเนี่ย เออปัจจุบันไม่ใช่ครับ เพราะอะไรครับบริษัทใหญ่ๆที่เคยยิ่งใหญ่มาตั้งโรงงานในไทยเนี่ย เออมันย้ายฐานการผลิตไปอยู่เวียดนามครับน้องอั๋นเช่นพวก บริษัท Panasonic พวกนี้ครับ เออมันบอกว่าไทยไม่มีอนาคตครับน้องเออกูหนีดีกว่า say goodbye ครับ เออหรือ Foxconn ครับน้องที่เป็นประกอบสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ครับน้องของ Apple ครับ Foxconn ก็ไปเปิดโรงงานในเวียดนามนะครับเออไปประกอบ iPad ครับน้องกับ MacBook ครับ เออเขาย้ายฐานการผลิตจากจีนบางส่วนไปเวียดนามครับ แล้วลงทุนเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือบริษัทชาร์ปเนี่ยที่ทำผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ เออก็ย้ายไปเวียดนามเหมือนกันครับหรือแม้แต่ซัมซุงนะครับ ซัมซุงเนี่ยมีฐานการผลิตเออที่ใหญ่ในเวียดนามอยู่แล้วครับ แต่เขาก็ขยายการลงทุนต่อเนื่องครับน้อง แล้วไปสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยครับ เออที่ฮานอยครับ ตามในรูปในจอนี้เลยครับ ทะเลสาบที่ฮานอยครับน้อง แล้วก็โรงงาน Intel ครับน้อง เออที่ผลิตชิป เออ Intel Inside ครับน้อง ชิป ซี พี ยู ครับ เออก็ไปตั้งโรงงานในเวียดนามนะครับ เออหรือว่าบริษัท Amkor Technology ครับ บริษัทเมกันครับ ผลิตชิปในเวียดนามเหมือนกันครับ แล้วก็ Hana Micron ครับ เออผลิตชิป เออที่เกาหลีใต้ก็ไปเวียดนามครับน้องอัน ในขณะที่ไทยเนี่ยมีแต่เทคโนโลยีโบราณครับรถสันดาปครับน้อง เออผลิตชิ้นส่วนฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็เป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะครับ เออฮาร์ดดิสก์โบราณครับน้องอัน เออที่ใช้มา ยี่สิบ ปีกว่าครับน้อง ตอนนี้แม่งมีฮาร์ดดิสก์ solid state แล้วครับ ที่น้องเปิด Windows ขึ้นมาเนี่ย มันก็ boot Windows เสร็จภายใน สอง วิครับน้อง ในขณะที่เราเนี่ยยังส่งออกฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยที่ boot Windows เนี่ย ใช้เวลาครึ่งนาทีครับน้อง อีฮา เออ เมื่อไหร่ประเทศจะเจริญวะ <laughs> เออ มันเป็นซะอย่างนี้ครับน้อง เออ แล้วทีนี้ <laughs> ในเมื่อฐานการผลิตย้ายไปหมดแล้วมันยังไงล่ะครับ เออ ไทยก็ถอยหลังสิครับในขณะที่เวียดนาม ค่อยๆก้าว เออ ขึ้นมาทีละนิดครับ จ่อคอหอยครับน้อง เออ เป็นห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีโลกครับ supply chain เออ เอ็ม ทู SATA เอ็ม ทู ข้อห้าเนี่ยคนเวียดนามเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยช่องว่างการพัฒนาระหว่างไทยกับเวียดนามจะเล็กลงมากครับ เออ หลายคนไม่รู้ครับว่า เออ พวกเกม N เอ็น เอฟ ที ครับ เกม Play to Earn พวกนี้ครับ เออ เกม Axie Infinity เนี่ยคนเวียดนามเป็นคนสร้างนะครับน้องอ่าน เออ คนที่ไม่ได้สายเล่นเกม Play to Earn เมื่อ ห้า ปีก่อนเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกครับน้อง ข้อหกเนี่ยคนเวียดนามยอมรับครับว่าไทยมีจุดแข็งด้านการท่องเที่ยวครับ เออ เช่นการท่องเที่ยวคุณภาพสูงครับ การตลาดเชิงรุกครับน้อง เรามีบรรทัดทองครับน้อง เออ ที่นักท่องเที่ยวหายไปหมดเลย <laughs> เออ เพราะว่าการคดีลักพาตัวของซิงซิงในประเทศไทยเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข็ดขยาดครับ เขารู้สึกว่าการเที่ยวไทยเนี่ยไม่ปลอดภัยครับ เออ กูจะโดนลักพาตัวเหมือนซิงซิงหรือเปล่าครับ มาทำให้คนจีนได้ไปเที่ยวเวียดนามครับ น้องอั๋น เออ ไปเที่ยวที่ไหนครับ เออ ไปเที่ยวดานังครับน้อง ขอบคุณครับน้องดิษ เออ เยาวราชซบเซาครับน้องอั๋น มีโฮจิมินห์ มีฮานอยครับน้อง มีทะเลอะไรหมดเลยครับ ภูเขาก็มีครับ เออ แล้วก็ข้อเจ็ดประเด็นความมั่นคงครับ เรื่องทหารและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ เวียดนามเขาไม่ได้มองไทยเนี่ยเป็นคู่แข่งโดยตรงนะครับ เออ แต่มองเป็นพันธมิตรมากกว่าครับ แม้ว่าเขาเนี่ยจะ เออ ปกครองแบบ เออ เผด็จการอย่างนี้ครับเนาะ <chuckles> เออ แต่เราเป็นประชาธิปไตยแบบไหนก็ไม่รู้ครับน้อง เออ ที่สืบทอดอำนาจโดย สองร้อยห้าสิบ สว <laughs> เออ จนเศรษฐากับอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกทุกวันนี้ครับน้องอัน มันเกิดจาก สองร้อยห้าสิบ สว เนี่ยของลุงตู่ เออ โหวตให้ครับน้อง ไม่งั้นมันจะมีวันนี้ได้ไงครับ ไอ้ห่า ข้อแปด เออ มีการเปรียบเทียบครับว่าคนไทยรักอิสระครับ เออ ทำอะไรตามใจคือไทยแท้ครับ <laughs> ไม่เคร่งครัดกับกฎระเบียบเหมือนคนเวียดนามครับน้องอั๋น เออ ข้อเก้าเนี่ยคือคนเวียดนามบางคนมองว่าความผ่อนคลายครับ สบายๆของไทยนี่แหละ เออ ที่สะท้อนถึงความไม่มุ่งมั่นครับ หรือความไม่เร่งรีบ เออ เข้าเท่ากับแรงงานชาติอื่นครับ หรือคนเวียดนามครับ เออ เล่าให้ฟังครับว่านิสัยคนเวียดนามเนี่ยที่เป็นวัยทำงานเขาทำงานยังไงครับ โอ้ เขาทำงานหนักครับน้อง มันอาจจะเป็นเพราะประเทศเขาเนี่ยเคยอยู่ในภาวะสงครามครับ เออ ตอนสงครามเวียดนามครับ ที่เขารบกับอเมริกาครับน้อง เออ เขาต้องต่อสู้ปากกัดตีนถีบครับน้อง เออ เพื่อให้ประเทศเนี่ยอยู่รอดครับ ในขณะที่ไทยเนี่ยจะโดนประเทศอื่นยึดหรือเปล่าครับ ไทยไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนั้นครับ เออ เพราะไทยเป็นนกสองหัวครับ <laughs> เออ ไทยได้ให้ญี่ปุ่นเนี่ยมาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควที่กาญจนบุรีครับน้อง เออ แล้วพอญี่ปุ่นจะแพ้เนี่ยไทยก็ไปอยู่ฝ่ายอเมริกา <laughs> อยู่เลือกฝั่งคนชนะครับน้องอั๋น เออ เออ สัมพันธมิตรครับน้อง เออ เพราะเราเนี่ยเป็นนกสองหัวครับ เออ เลยสบายมาตลอดครับน้อง เออ แต่ไหนแต่ไรแล้วครับ เราไม่เคยโดนประเทศอื่นจะมายึดครับน้อง หรือถือปืนเข้ามายิงกับ เออ อริราชศัตรูครับ ไม่มีครับ เพราะความชิลตรงนี้นี่แหละทำให้คนไทยเนี่ย เออ ติดสันดานขี้เกียจครับน้องอั๋น มันทำให้ประเทศเนี่ยถอยหลังมาถึงทุกวันนี้ครับ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับน้อง แล้วคนเวียดนามเนี่ยทำงานเนี่ยสมมุติเก้าโมงเช้าเนี่ยเขาเลิกงานสามทุ่มนะครับ โดยที่เจ้านายเขาเนี่ยไม่ได้บังคับให้ทำ โอ ที นะครับเขาขยันอยากจะกลับบ้านดึกเองครับ ในขณะที่คนไทยเหรอเออสามบ่ายสามแม่ง <laughs> เออมองนาฬิกาแล้วครับเออชัตดาวน์คอมดีกว่าเว้ยเฮ้ย หยิบกระจกถึงมาขึ้นมาแต่งหน้าครับหน่วยงานราชการครับน้อง เออแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสองครึ่งครับน้อง เออแล้วแบบนี้ประเทศไหนจะเจริญกว่ากันครับในเมื่อประชากรเนี่ย เออนิสัยขี้เกียจสันหลังยาวชัดเจนขนาดนี้ครับน้องอั๋น อีห่า <laughs> ข้อสิบเนี่ยมีข้อสังเกตครับ เออว่าแรงงานไทยมีแนวโน้มสูงวัยครับและอิ่มตัวครับ เออในขณะที่เวียดนามเนี่ยเป็นประชากรวัยหนุ่มสาวที่ขยันและมีไฟการทำงานมากกว่าครับ อายุเฉลี่ยของคนไทยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สี่สิบกว่าปีนะครับ เอออายุ อายุแบบพี่อ่ะน้องอั๋นเออเป็นค่าเฉลี่ยครับน้อง ในขณะที่คนเวียดนามอายุเฉลี่ยสามสิบครับน้อง เออหรือยี่สิบปลายๆสามสิบอย่างนี้ครับน้อง เออแล้วไงล่ะคนแก่เยอะมันก็ทำให้ประเทศไม่พัฒนาไง คนแก่มันทำอะไรล่ะมันจะเกษียณมันซื้อบ้านเหรอหรือซื้อเฟอร์รารี่ซื้อรถเหรอ มันมีหมดแล้วไอ้ห่ามันจะซื้อห่าอะไรล่ะ มันผ่อนบ้านหลังนึงก็ผ่อนไปสามสิบปีตลอดชีวิตแล้วไอ้ห่า ฉะนั้นการที่มีแต่คนแก่เยอะๆในประเทศเนี่ยไม่ดีครับ เพราะการจับจ่ายใช้สอยของคนแก่เนี่ยมันน้อยครับเพราะมันจะเกษียณอยู่แล้วครับ เออมันเหลือแต่เงินเกษียณที่จะทำให้มันเนี่ยกินมาม่าไปจนตายครับน้อง แล้วมันก็ไม่จับจ่ายซื้อของหาอะไรเพิ่มครับ แล้ว จี ดี พี ประเทศไทยจะไปอยู่ที่ไหนครับถ้าประเทศมีแต่คนแก่นะครับ เออแก่แล้วเทคโนโลยีไม่ดีด้วยครับ เออถ้าถ้าแก่แล้วมีเทคโนโลยีที่ใช้ได้เหมือนประเทศญี่ปุ่นอันนี้โอเคครับ แต่ไทยไม่มีเทคโนโลยีส้นตีนอะไรเลยครับ <laughs> เออมีแต่บริษัทโบราณครับน้องฮาร์ดดิสก์จานหมุนครับน้อง เอออะไหล่รถสันดาปครับน้องที่คนกำลังจะเลิกใช้นะครับ เอออีห่า <laughs> แล้วก็ข้อสิบเอ็ดครับคนไทยขาดความสามัคคีครับ ในระดับสังคมครับเมื่อเทียบกับคนเวียดนามครับ สะท้อนถึงลักษณะการทำงานเป็นทีมด้วยครับ เออซึ่งสื่อเวียดนามบางแห่งถ่ายทอดมุมมองคนไทยครับ เขาบอกว่าไทยไม่มีความรักชาติหรือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเท่าเวียดนาม <laughs> เกิดความแตกแยกในประเทศครับดอกเออแบ่งเป็นสีเป็นโน้นเป็นนี้ครับ เออเป็นก๊กเป็นเหล่าครับเป็นแดงส้มเขียวน้ำเงินครับน้อง เออเสี่ยหนูมาจับกับพรรคส้มอย่างนี้ <laughs> เออทักษิณออกมาพูดบนเวทีครับน้องอั๋น เออว่าเขารับไม่ได้ครับ เออเวทีเนชั่นครับน้องอั๋นโอ้ไม่ไหวครับน้อง เออคืออะไรครับ Entertainment Complex ผ่านหรือเปล่าครับน้องอั๋น โอ้ทักษิณโวยวายใหญ่เลยครับ นักข่าวเดี๋ยวไปจ่อไมค์ถามเขาครับบอกว่า โอ้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะรอดหรือเปล่าครับ เออ <laughs> เออแล้วเขาตอบว่าอะไรครับน้อง เออแล้วก็ เออที่ไทยเนี่ยมีปัญหากับเขมรอย่างนี้ครับ เออคำถามว่าคือว่ามีคนไทยรักชาติกี่คนครับน้อง โอ้น้อยครับน้องเออปล่อยมันยึดไปเลย <laughs> เออยกสามปราสาทแถมเกาะกูดให้ด้วยครับน้องอั๋นเออเรื่องของมึงครับ เออให้อุ๊งอิ๊งกับอุงฮุนเซนเออเป็นเออเขาดองกันครับน้อง เออเพราะอะไรเพราะหลานทักษิณกับหลานฮุนเซนแต่งงานกันครับ เออแล้วเขาเอาประเทศแต่เป็นเรื่อง <laughs> เออเอ๊ะเอออ๋อลอมชอมตรงนู้นตรงนี้ได้ไหมครับน้องเออแล้วทักษิณก็ประกาศตัดความสำคัญเอ่อตัดความสัมพันธ์กับฮุนเซนครับ เออตลอดสามสิบปีที่ผ่านมาครับ เออเพราะเขาล่อซื้อลูกสาวเขา <laughs> เออวุ้นเส้นครับน้องอั๋นชอบวุ้นเส้นหรือเส้นใหญ่เส้นเล็กครับน้อง วุ้นเส้นใส่แว่น เอออุ๊งอิ๊งเนี่ยโดนโดนหลอกครับ <laughs> เออ เออวุ้นเส้นเนี่ยต่อสายตอนที่อุ๊งอิ๊งอยู่ตัวคนเดียวครับน้องเออเสร็จเลยครับอัดเสียงครับน้องอั๋น เรียบร้อยเลยครับ เออคำถามคือประเทศไทยรักชาติหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้น้อยกว่าคนเวียดนามเยอะครับน้อง <laughs> เออข้อสุดท้ายคือในด้านการทำงานครับ เออเขาคนเวียดนามยังยอมรับว่าภาพรวมไทยยังพัฒนาได้ไกลกว่าครับ เออเช่นระบบขนส่งของไทยครับมี บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ครับ เออมีโครงสร้างพื้นฐานครับเออถนน ถนนยางมะตอยเนี่ยเออหรือถนนลาดยางเนี่ยเข้าไปที่เออในต่างจังหวัดห่างไกลครับ ไม่เหมือนเวียดนามครับถนนต่างจังหวัดยังเป็นลูกรังอยู่เลยครับน้อง เออสู้ไทยไม่ได้ครับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานครับถนนสะพาน เออ คุณภาพเอ่อบริการสาธารณะ แต่ว่ายังไงเขาเชื่อว่าแรงงานเวียดนามเนี่ยขยันเออพร้อมใจจะไล่ตามคนไทยในอนาคตครับน้อง เออโดยสรุปเวียดนามมั่นใจว่าจะแซงไทยได้อีกไม่นานครับ เออเหมือนที่เพจลงทุนแมนบอกครับว่า จี ดี พี ไทยเนี่ยจะโดน เออเวียดนามแซงในอีกสามปีข้างหน้าครับน้องอ่านเขาพอดกราฟครับดูจาก จี ดี พี ในอดีตครับน้อง เออคำถามคือว่าเราเนี่ยจะยอมให้เออเกิดสภาพนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ครับน้อง เออคนไทยมั่นใจแค่ไหนครับ ว่าจะพัฒนาตัวเองเพื่อรักษาระยะห่างเนี้ยให้ได้ตลอดไปครับ เอออนาคตเท่านั้นที่ตอบได้ครับเออจบที่แบบนี้ครับน้อง